สวัสดีเจ้า วันนี้พันเลิกงานแล้วนะเจ้า ก็ว่าจะเก็บอันเอามะนาวเนี่ยเจ้าไปฝากหมู่ตี้เยียะอาระไบงานสวนเนาะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้า หน่วยมันหลายเจ้า ตังในปู้นน่ะ ยังนักอะเจ้า พันก็จะเก็บเอาไปฝากเขากิ๋นนะเจ้าเนาะ แบ่งปันกั๋นนี่นะเจ้า มันบ่มอยู่เนี่ยเจ้า ต้นหน่อไม้ฝรั่งก็มีนะ เอาเนาะ เอาหน่วยมันเนาะ หน่วยงามๆ เจ้า เอาเนาะ เก็บไปแบ่งกั๋นกิ๋นเจ้า หน่วยมันนัก เออ <laughs> ไปแบ่งน้องเขาเนาะเจ้าเนาะ วันก่อนก็แบ่งไปฟาร์มหมูเจ้า โอ้โห มะเขือสุพรรณก็หน่วยดกๆ เจ้า ผ่อเต๊อะเจ้า ผ่อหน่วยมันเนาะ นี่แน่ แม่นหมดอะเจ้านะ หน่วยนักขนาดนักอะเจ้า เดี๋ยวพันจะเข้าไปอัน ปิดมะละหื้อเขาสักหน่อยเนาะเจ้า ฮู้ว่ามะละเปิ้นมีก่อบ่ อุ้ย อุ้ย มะละ มะละสุพรรณก็ว่าจาน มะละ เฮ้ย เฮ้ย แมงอัน แมงหนอนหลายหลายเจ้า พันกั๋วหนอนนี่นะ เดี๋ยวเนอะ ตั๋วเก่าซะ เนี่ยเจ้า มะละ เก็บมะละไปฝากเขาตวย เนี่ยเจ้า มะละสุพรรณปลูกไว้ บ่ค่อยได้กิ๋นเจ้า เด็ดเอาหน่วยมันออกก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะ โอ้ เจ้า ต้มจืดเนาะ ใส่ถุง แบ่งกั๋นกิ๋นเจ้า เขาอยู่สองผัวเมีย นี่ก็แม่นเจ้า นี่ก็แหมสายพันธุ์นึ่งนี่นะ นี่ เดี๋ยวพันปิดไปหื้อเขาแก่นนึ่งก่อน ปิดไปฝากน้องเขาแก่นนึ่ง โอ้ มีดอยู่นี่ <laughs> นี่เจ้า มะนาวตั๋วนี้มีคอเนาะ เจ้า ไปละ ไป พันจะเอาไปฝากเขาก่อนเนาะเจ้าเนาะ มันก็เริ่มค่ำแล้วนะเจ้า เจ้า เจ้า ไปเลย วันนี้พันก็ขับรถเคียงไปคนเดียวเจ้า ต้นบ่ได้มาตวย ต้นไปตกเบ็ดปู้นเจ้า ไปจ๋ำลำแล้วนะต้นนะ อันนี้ก็เป๋นเวลาทุ่มกว่าแล้วนะเจ้า ตะวันตกดินแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ยังบ่มืดแต๊เตื้อนะเจ้า ก็เก็บภาพบรรยากาศเกาหลีใต้มาหื้อผ่อเนาะเจ้า ยามแลงเนาะ จากบ้านพันไปตี้บ้านพักเขาก็ประมาณกิโลกว่านี่นะเจ้า เสียดายมาต๋อนเมื่อวันนะเจ้าเนาะ แต่ว่าอากาศก็ยังสีฮ้อนอยู่นะเจ้า หันตี้นี่นะ เมื่อแลงวันนี้พันก็ถามว่าน้องเขาจะไปตกเบ็ดก่อนะ ปกติเปิ้นจะไปตกเบ็ดกับแฟนเปิ้นเนาะเจ้าเนาะ น้องเขาก็ว่าแฟนไปปู้นคนเดียวอะนะ พันก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาหม้อน้ำไปหื้อเน่อนะ ทีนี้พันก็มาอาบน้ำเนาะเจ้าเนาะ อาบน้ำอะหยังเรียบร้อยก็โทรหา ทีแรกว่าจะไปตี้เขาตกเบ็ดปู้นนะเจ้า ตี้สระบัวปู้นนะ พอดีน้องเขาว่าแฟนกลับมาบ้านแล้วนะเจ้า พันก็ว่าต้นถ้าจะกลับมาแล้วบ่ฮู้นะ ก็เลยมาแพ่คนเดียวก่อนนะเจ้า เพราะว่าตางไปมันคนละตี้กั๋นนะเจ้า กับอันสระบัวตี้ไปตกป๋าปู้นนะ บ่ผ่อเด้เจ้า ต๋ามถนนหนทางบ่ใค่มีรถเลยนะ บ่ใค่หันคนเลยนะเจ้าเนาะ ค่ำแลงก็ปากั๋นเข้าบ้านแล้วนะเจ้า บ้านใผบ้านมันนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นซอยในบ้านพักของน้องเขานะเจ้า ก็ได้มาเถิงแล้วนะเจ้า <laughs> พอดี นั่น เอา เลี้ยงหมาได้บ่ เถิงแล้วเจ้า เถิงแล้ว เอาของมาหื้อเปิ้น <laughs> เน่อ สุพรรณจะวางไว้เนี่ย
ครับ ครับ ไปหาเปิ้นบ่
ฮะ
ไปหาเปิ้นบ่
บ่เป๋นหยัง เอามาฝาก
อ๋อ
ได้กี่แลง เอาอันต้นไปบ่ป้าบ่
ฮะ
ต้นบ่ป้าบ่
อะไรก่อน
ไม่เจอเขาเหรอ
เจออยู่ เจออยู่
จื้อหยังนั่น
กาหลง
ฮะ
กาหลง หมาหลง หลงมาแต่ไสบุ น่าจะเลี้ยงเอา
อ๋อ มันหลงมาต๋อนนี้ไงนี่บ่
มีหอนปกติ
หมดละ แต่กันนี่ มันก็ยี่เข้าอยู่
ไม่เป็นไรหรอก
มาแบกปลาให้แกดิ
ได้ปลามากี่ตัว
ห้าหกตัว
เฮ้ย บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง
เอาไปกิน พอได้มาวันนี้แบ่งไป
<laughs> นี่เจ้า บ้านพัก <laughs> หมากพริกหมากเขือได้กิ๋นบ่ก่อน
ฮะ
มะเขือมะพริกบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
ไม่มีปุ๋ยใส่ มันเลยไม่ได้ใส่ แต่ว่าก็ไอ้นี่อยู่
เออ บ่ฮู้อัน เอามาแบ่งหื้อสักหน่อยปุ๋ย เดี๋ยวกำนี้ก่อนกะ thank you หลาย
โอเค
เอาใส่ปุ๋ยอะ บ่ใส่ปุ๋ยบ่ค่อยงามอะ
เหรอ บ่ได้ใส่แล้ว ปลูกตอนนี้ก็เกินแล้ว
ก็
พอได้กินอยู่
ผักหมู่นี้ก็ใส่ปุ๋ย ผักบุ้งบ่มียอดแล้ว บ่าเดี่ยวนี้ มันแก่แล้วว่าจะ
แก่แล้ว ต้องตัดทิ้ง
จะตัดทิ้ง
ก่อน แล้วมันก็งอกใหม่
แมงโบงนักนัก
เนี่ย พ่อผักบุ้งจีนมาปลูก จะปีกายถ้าเห็นเป็นอย่างนี้
เอ้ย ลืมเอาฮากมันมา
เออ เดี๋ยววันหลังค่อยเอาก็ได้
เออ วันหลัง วันหลังได้อยู่ก็ไปแก๋งจิ้นไก่ แก๋งไก่กิ๋น
นี่แหละ รอเขาตัดหญ้าเลย พักตัดหญ้าเสร็จก่อน ตัด
โอ้ ฮ้อนขนาดนั้นอะ ตัดหญ้า มันว่ามันซึม
นอนบ่ได้จนได้ซื้อแอร์ใหม่
ซื้อแอร์บ่
แอร์ไอ้เนี่ย แอร์หน้าต่างนะ นอนไม่ได้เลย
โอ้ย มันซื้อได้แล้ว อันบ่กี่ว่า
ปีที่แล้วไม่ร้อนขนาดนี้นอนได้ มีพัดลมแล้วก็เปิดหน้าต่างนอน นอนได้ นอนไม่ได้
ปีนี้ฮ้อนเหมือนปี๋ตี้มาอยู่ 2 ปี๋แรกนะมึง ฮ้อนแบบนอนบ่ได้อะ
นอนไม่ได้ต้องซื้อ
เฒ่าแก่ว่า เอ้า เป๋นหยังบ่นอน จะนอนจะได้หรอ มันฮ้อนน่ะ เฒ่าแก่ไปซื้ออันแอร์มาหื้อนะ แล้วก็แอร์อันใหญ่เนาะ เป่าวึ่ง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  จักแอร์หยัง
อันนี้แอร์ตั้งเอา เพราะว่าไม่อยากเจาะบ้านเขา
ว่า โอ้ มันล่าจะบ่มีนี่ เป็ดมือมันจะมุ่นเข้าไปแล้วก็แมงบ้องไปปะใส่แมงบ้องก็เลยถอยจากเลยอะ
แค่นี้ก็ขอบคุณแล้ว
อันว่าอยู่ ผัวสองผัวเมียนะ ใส่ต้มจืดกิ๋น
ขอบคุณค่ะ
เจ้า เนี่ยเจ้า เอามะน้ำไปหื้อเขา เปิ้นก็เอาป๋าแบ่งหื้อมานะเจ้า ได้ป๋าเบ็ดมาสามตั๋ว น้ำใจ๋หื้อไปก็ได้กลับมาเต้าอั้นเจ้า ขอบคุณหลายๆ ตี้เข้ามาติดต๋ามรับชมเด้อ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสุพรรณตวยเน่อเจ้า